หลังเกิดกระแสในสังคมออนไลน์ตั้งคำถามว่าเหตุใดแบรนด์ที่มีสาขากระจายทั่วประเทศจึงไม่ปรากฏในรายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน ล่าสุดเพจสุกี้ตี๋น้อยระบุเหตุไม่เข้าร่วมโครงการเนื่องจากจดทะเบียนบริษัทจำกัดขายเกิน 1,800,000 บาทต่อปีทั้งนี้ลักษณะของผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสที่ประชาชนพึงสังเกตได้มี 3 ลักษณะคือ 1. ร้านอาหาร 2. ร้านเครื่องดื่ม 3. ร้านขายสินค้าทั่วไปทั้งนี้ร้านค้าทั้ง 3 แบบต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือเจ้าของร้านมีสัญชาติไทยผู้ประกอบการไม่ใช่นิติบุคคลเป็นร้านธงฟ้าที่ไม่ใช่นิติบุคคลเว้นแต่เป็นร้านธงฟ้าของสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2542 เป็นร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมืองตามพระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพุทธศักราช 2547 เป็นร้านค้าของวิสาหกิจชุมชนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนพุทธศักราช 2548 ข้อสังเกตเพิ่มเติมคือร้านค้าต้องไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีธุรกิจแฟรนไชส์และร้านค้าต้องเป็นร้านที่มีการประกอบที่สามารถตรวจสอบได้ขณะเดียวกันหากไม่เป็นธุรกิจประเภทร้านค้าต่างๆประชาชนสามารถใช้สิทธิ์กับธุรกิจอื่นๆได้อีกดังนี้ร้านนวดร้านสปาร้านทำเล็บทำผมเป็นต้น